บอกเอ้ยแล้วเขาเนาะสมัยก่อนเนาะ
ร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนร้อนด่า ร้อนหอนร้อนหอน หอนหอน
แม่ตัวซื้อว่าโอเคโอ้ย อย่าดูผมนะผมแค่นะ
ไม่
เอาเลยแบบ
ก็คือสูงๆเลยเนาะ
ค่ะ นี่คือไทยทีหรือว่าชาไทยนะคะเอาเป็นแตงโม แล้วก็น้ำส้มปั่น เฟรนช์ฟราย ปลาชุบแป้ง อันนี้ปลาหมึก ชุบเหมือนกันนะคะ มากินเลย
เออไม่อยู่ก็สั่งหนัง
เหนียวต้องต้องคือหรอก
ยัดเข้าไปเต็มคำเต็มตัว
กุ้งใช่ไหมมันเป็นกุ้ง
ปลา พิซซ่าจ้าโอ้โห ดูยืดๆร้อน
จากมันโดนพิซซ่าบ่
ๆไม่ใช่
พิซซ่าฮัทบ่
พิซซ่า
มาค่ะที่สเวนเซ่นนะคะ มา กินของคาวเสร็จก็มาต่อของหวานนะคะ เชิญเลยค่ะ ตอนนี้นะอยู่ที่เพย์บอยนะคะ มาดูนี่ราคาเท่าไหร่ สองพันหกร้อยสามสิบสอง
กระเป๋าหรูครั้งแรกค่ะ ในราคา สองพันหกร้อย ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ขอบคุณอายยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ยัง <laughs> มาพาเขามาซื้อกระเป๋านะคะเพย์บอยนะคะแหมถึกใจเนาะ ราคาเลย <laughs> โอเคค่ะ ผัดหอยลายจ้า สองจานใหญ่ นี่ค่ะ